อาหารเสริม,มหมูห้าตอนเมืองพี่น้องห้าเลยนี่น ไปวัดไหนดีพวกเราไปแล่นกันเลย

ไรเซึ้งกันไม่หนี่กันเนี่ยตวัวเกียรลอยไอ้ฮะสู้นั่นละ<า>ลว้าตัวเกียรลอยเมื่อเราบอกตละพันว้าดีเดียวออยุสามสี่ตัวเด่นดีเด่นเดี๋ยวเห็นอยู่เด่น นี่เดี๋ยวตัวนึงอยู่ในห้างนีิดิเนี่ยเห็นตะดาบเยซี่โอ้ยเห็นมันี่ใหญ่กว่าด้ตัวละสองพันก่อ <c oughs> นจมันเนืองคุมคาคุมคามันเหาะซ้ำแมวมันผุดนั่นซ้ำอีนหน่อยหนะึ่ง Me, me me. tối cạnh tôi nha con côn lộn con <coughs> không tôi con nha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  con con nha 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 con ไปเลยจัดนัดแก็บเต็มไปเลยเราเพียวส่นรอฝุณนัไนตีปากได้สินีน่เลยพี่นั่ง อาหารเยือมเศ้าค่มครับห้่มเ,เสริมค้่มไมก่อนเยื่อเม้าเศร้าเอยกัหาวัชจะเดต่างๆไม่กินต้นกล้วยต้นกระถินนอหม่งนอ่อใหม่แ่ะเศ้าตูเลยก็เป็นนี่แหละเป็นห้่มเป็นห้่ม บันไดยากปันไดหรอครับพี่น้องเลียงยังไง,ไงหวงกันเนี่ย